ในส่วนของกองทัพไทยนะคะก็เร่งระดมกำลังเต็มรูปแบบเพื่อช่วยเหลือประชาชนรับมือกับพายุคาจิกินี้ค่ะ พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะได้สั่งการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเร่งจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากพายุคาจิกินะคะซึ่งมีแนวโน้มก่อให้เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลยุทโธปกรณ์พร้อมเรือท้องแบนชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วหกสิบชุดพร้อมกับหน่วยบรรเทาสาธารณภัยระดับสำนักงานพัฒนาภาคอีกห้าชุดค่ะประกอบด้วยยุทโธปกรณ์เฉพาะกิจอาทิรถวางสะพานเครื่องหนุนมั่นหรือว่า เอ็ม เอฟ บี รองรับกรณีที่สะพานขาดหรือเสียหายรถครัวสนามรถผลิตน้ำประปาเคลื่อนที่อำนวยความสะดวกในการยังชีพระยะเร่งด่วนนอกจากนี้นะคะยังมีเครื่องมือช่างเข้าสู่พื้นที่เพ่งเล็งที่มีความเสี่ยงสูงในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางฝั่งตะวันออกและภาคใต้บางส่วนซึ่งขณะนี้ได้มีการนำกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าเตรียมพร้อมในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะในส่วนกำลังสนับสนุนก็มีความพร้อมในการสนับสนุนทุกพื้นที่เช่นเดียวกันโดยหน่วยได้วางกำลังและยุทโธปกรณ์ในระดับเตรียมพร้อมตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีมีประสิทธิภาพทันทีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นค่ะ